สามีแวมไพร์ภรรยามาเฟีย ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นห่วง แวมไพร์มักมีประสาทการรับเสียงที่ดี มิลินเดินนำเดมอนออกจากในที่พัก ที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบ เธอได้ยินแม้กระทั่งเสียงคนคุยกันในระยะที่ไม่ได้อยู่ห่างจากเธอมาก แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของบอดี้การ์ดที่เดมอนสั่งให้คอยดูแลความปลอดภัยอยู่ห่างๆแน่ ถ้าเสียงนั้นไม่กระซิบกระซาบและดูลับๆล่อๆ จนเกินเหตุ เธอคงต้องปล่อยผ่านไป แต่มันมีชื่อของเดมอนเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เธอนั้นต้องหยุดฟัง เดมอนเหรอคะ <laughs> บอสรอฟังข่าวดีได้เลย อีกนิดฉันก็เอาทุกอย่างมาให้บอสได้สำเร็จแล้ว ผมก็หวังขอให้เป็นแบบนั้น คุณอย่าทำให้ผมผิดหวังแล้วกัน มิลินได้ยินแม้กระทั่งเสียงของปลายสาย คิ้วเรียวผูกเป็นปมเมื่อรู้สึกคุ้นกับน้ำเสียงนี้อยู่ไม่น้อย แต่ก็อยากได้ยินให้แน่ใจเลยตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางก้าวขาตรงไปยังที่พักหลังดังกล่าว ฉันเคยทำให้คุณผิดหวังด้วยหรอคะ คุณไม่ต้องโทรมาหาฉันแล้วนะคะ มีเรื่องอะไรเดี๋ยวฉันติดต่อไปเอง มิลินได้ยินเสียงนั้นเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ เลยรีบเดินถอยหลังออกมา เป็นจังหวะเดียวกันกับประตูที่ถูกเปิดออกมาพอดี มิลิน อิงออนมองอดีตลูกน้องด้วยสีหน้าตกใจปนประหลาดใจ สวัสดีค่ะพี่อิงออน มิลินยิ้มสู้ยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ทว่าสีหน้าของอิงออนนั้นกลับเยือกเย็นและมีความกังวลอย่างเห็นได้ชัด ไม่แม้แต่จะยกมือรับไหว้เธอเลยสักนิด มิลินก้มหัวให้น้อยๆ แล้วรีบเดินหนีไปทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่อิงออนนั้นก็รีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งตามมาจนถึงโต๊ะอาหาร โดยมีแตงโมเพื่อนซี้ของอิงออนรีบตามเข้ามาสมทบ ปัจจุบัน มีเรื่องอะไร เดมอนรีบถามด้วยความเป็นห่วง พอเขามองสองสาวนั้นก็รีบยิ้มพร้อมก้มหัวให้ เห็นได้ชัดว่าพวกเธอกำลังจ้องมาที่โต๊ะของพวกเขา เป็นห่วงหรอคะ เธอยิ้มล้อ เดมอนพยักหน้า นั่นยิ่งทำให้มิลินยิ้มกว้างเข้าไปใหญ่ แหม เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่านายเป็นห่วงอดีตพนักงานอย่างฉันด้วย เธอพูดติดตลก ขยับขาแว่นให้กระชับ พร้อมกระพริบตาโปรยเสน่ห์ให้เขาไปหนึ่งที แต่เดมอนกลับไม่ได้ล้อเล่นไปกับเธอเลยสักนิด สีหน้าเขาดูกังวลอย่างเห็นได้ชัด อยู่ให้ห่างจากสองคนนั้นเข้าใจไหม เขาบอกเสียงเครียด สีหน้าจริงจังของเขาทำให้รู้เลยว่าไม่ได้ล้อหรือขู่เธอเล่นแน่ มิลินพยักหน้าเข้าใจ ไม่กล้าแม้แต่จะถามอะไรออกมาต่อ เพราะเขานั้นดูจริงจังเหลือเกิน ระหว่างรับประทานอาหาร ก็เริ่มมีเหล่าพนักงานคอยแวะเวียนเข้ามาพูดคุยกับเจ้านายเป็นระยะ ถึงแม้จะสงสัยอยากถามถึงหญิงสาวที่อยู่ข้างกายว่าเป็นใคร แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าถามออกมา ทำไมถึงอยากมาที่นี่ คะ มิลินไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเท่าไหร่ว่าเขาจะเป็นคนที่ชวนเธอคุย ทำไมถึงอยากมาที่นี่ อืม หญิงสาวทำท่าคิด มองไปรอบตัว เปลี่ยนบรรยากาศมั้งคะ มิลินยิ้มจนแก้มปริ ทว่าแววตาที่มองเขากลับซุกซนเหลือเกิน ปลายเท้าเล็กสะกิดหน้าขาเขาอย่างยั่วยวนเบาๆ เดมอนเสียยิ้มอย่างพอใจ พลางยกแก้วน้ำขึ้นดื่มเพื่อซ่อนรอยยิ้มที่ชั่วร้ายเอาไว้ เธอคงลืมไปแล้วว่าเธอกำลังเล่นอยู่กับใคร เขาไม่ใช่รูปปั้นที่ไม่รู้สึกรู้สากับมารยาหญิงที่ตั้งใจจะอ่อยเขาของเธอ คืนนี้ ริมฝีปากเล็กค่อยๆเผยอพูด เดมอนมองด้วยใจที่ลุ้นระทึกเต็มทนว่าเธอจะพูดอะไรออกมา มิลินจะนวดให้เอาไหมคะ หืม เขาเอียงคอสงสัยกับคำว่านวดของเธอ จะนวดทำไม เขาไม่ได้ปวดเมื่อยตรงไหนสักหน่อย เห็นพี่ขับรถมานานคิดว่าน่าจะเมื่อย นวดที่ไม่ได้หมายถึงนวดแผนโบราณนะคะ ประโยคสุดท้ายมิลินตั้งใจพูดเสียงเบาหวิวให้ได้ยินกันเพียงแค่สองคน ทั้งยังหัวเราะคิกเมื่อเห็นเดมอนเริ่มเสียอาการ เสหน้ามองไปที่อื่น ทั้งยังกระแอมไอเพื่อกลบเกลื่อน หรือจะเอาไว้วันหลังดีคะ มิลินอย่ายั่ว เขาบอกเสียงรอดไรฟัน ส่วนมิลินนั้นยังหัวเราะคิกคักอยู่คนเดียว ท่าทางที่ดูสนิทสนมระหว่างเจ้านายและอดีตลูกน้องนั้น ตกอยู่ในสายตาของสองสาวที่กำลังจ้องมิลินไปด้วยความเคียดแค้น กลัวว่าเธอนั้นจะพูดเรื่องที่ได้ยินก่อนหน้านี้ให้กับเดมอนฟัง ดูสนิทสนมกันขนาดนี้มีหวังคงได้ถึงคราวซวยของพวกเธอแน่ อิงออนบอกให้แตงโมนั้นคอยจับตาดูมิลินเอาไว้ให้ดี หากได้ยินหรือพูดเรื่องที่อาจจะโยงไปถึงพวกเธอได้ก็ให้รีบเข้าไปขัดขวาง ส่วนเธอนั้นจะรีบกลับไปยังที่พักเพื่อให้ติดต่อกับเจ้านายได้ มีคนรู้เรื่องเราค่ะบอส อิงออนบอกด้วยน้ำเสียงร้อนใจ เธอเป็นหนอนตัวสุดท้ายที่มันไว้ใจมาตลอด เธอคงคิดได้นะว่าจะจัดการกับคนที่รู้เรื่องของเธอได้ยังไง ได้ค่ะบอส ทำดีมากอิงออน ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าไอเดมอนมันคิดจะทำอะไรต่อ และฉันต้องก้าวนำมันหนึ่งก้าวเสมอ คนอย่างเดมอนคงไม่คิดที่จะมาเที่ยวร่วมกับพนักงานเฉยๆแน่ค่ะบอส ฉันจะคอยตามสืบให้ได้ว่าเดมอนมาที่นี่ทำไม หวังว่าฉันจะได้ฟังข่าวดีจากเธอนะอิงออน ไม่ต้องห่วงค่ะบอส บอสวางใจฉันได้ ช่วงค่ำมีการรวมตัวของเหล่าพนักงานเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน เดมอนที่เป็นเจ้านายนั้นเลยต้องแวะไปดูเหล่าพนักงานบ้าง เขาไม่อยากอยู่คลุกคลีกับพนักงานนานเกินไป เพราะรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่เงียบขรึม เกรงว่าจะทำให้พนักงานกล่อย และหมดสนุกกัน เลยรีบขอตัวออกมาก่อน นายจะไปดูตอนนี้เลยไหมครับ วอร์มรีบตามเข้ามาประกบ ทั้งยังมองซ้ายมองขวาอย่างระแวดระวัง กลัวว่าใครจะได้ยินเข้า เดมอนพยักหน้าแล้วรีบเดินตามหลังวอร์มเลี่ยงไปอีกทาง โดยจุดหมายปลายทางนั้นเป็นอีกที่ที่ไม่ใช่ห้องพักที่มิลินกำลังรออยู่ ทางด้านมิลิน หลังจากที่เดมอนเดินเข้ามาส่งแล้วขอตัวออกไปร่วมงานกับเหล่าพนักงาน เธอก็รีบปรี่ไปยังห้องน้ำทันที อาหารมื้อเย็นที่เพิ่งทานเข้าไปถูกขย้อนออกมาทิ้งอย่างน่าเสียของ หากไม่กินก็เกรงว่าจะทำให้เขาสงสัย พอเสร็จแล้วจึงรีบกลับมาทานแคปซูลเลือดที่พกติดตัวมา พักหลังๆมานี้เธอกินแต่เลือดสดๆ พอกินเพียงแคปซูลเลือดเข้าไปทำให้เริ่มรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอ ไม่อิ่ม เสียงหวานพึมพำกับตัวเองเบาๆ หากกินไม่อิ่มคืนนี้ทั้งคืนเธอนอนไม่หลับแน่ ต้องทำยังไงดีล่ะ รอพี่เดมอนกลับมาแล้วค่อยขอเลือดเขากินอย่างนั้นหรอ เธอเริ่มหาทางออกให้กับตัวเอง คงมีเพียงวิธีเดียวที่จะทำให้หายกระหายได้ คงต้องแอบดื่มเลือดเขาเหมือนวันนั้น พอนึกถึงเลือดก็ทำให้นึกถึงเขาขึ้นมา เขาออกไปนานเกินไป จนเธอนั้นนึกเป็นห่วงเลยต้องรีบเดินออกมาเพื่อตามหาเขา มิลินเห็นแผ่นหลังของเขาไวๆกำลังเดินเข้าป่าไป เลยรีบแอบสะกดรอยตามไปทันที ไปไหนของเขานะ มิลินเดินเข้ามาในป่าลึกเรื่อยๆ ลึกขนาดที่เธอยังกลัวว่าตัวเองนั้นจะหลงป่า พอเห็นกระท่อมกลางป่าหลังเล็กที่เดมอนเพิ่งเดินเข้าไป ก็ยิ่งทำให้เธอนั้นสงสัยเข้าไปใหญ่ การรักษาความปลอดภัยของเหล่าลูกน้องลดลงเรื่อยๆ จนมิลินไม่ได้รู้สึกถึงเสียงหัวใจของมนุษย์เลย ทำไมดูลึกลับจัง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นทำให้เธอต้องเป็นฝ่ายเดินตามเข้าไปในกระท่อมกลางป่าหลังนั้น ด้านในมีการตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้อย่างดี ดูสะอาดสะอ้านเหมือนมีคนคอยดูแลอยู่ตลอด หายไปไหนของเขานะ และพบแต่เพียงความว่างเปล่า ทั้งวอร์มและเดมอนที่ก่อนหน้าเธอมั่นใจแล้วแน่ๆว่าเขาเดินเข้ามาที่กระท่อมหลังนี้ แต่ตอนนี้ทั้งสองคนนั้นได้หายไปมีเพียงแค่ความว่างเปล่าในสถานที่ลึกลับนี้เท่านั้น